สวัสดีค่ะ พบกันเป็นครั้งแรกกับรายการ Green Plus นะคะ นับจากนี้ไปทุกเย็นวันอาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชมจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวของโลกในมุมสิ่งแวดล้อมที่นับวันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงและสร้างผลกระทบเข้าใกล้ตัวเราทุกขณะนะคะ แต่ก็ไม่ช้าเกินไปค่ะ ที่เราจะปรับตัวเพื่อชะลอความเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ วันนี้เราจะไปติดตามปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองใหญ่นะคะ นั่นก็คือปัญหาการจราจรและการใช้พลังงานค่ะ ปัจจุบันหลายเมืองทั่วโลกจึงมีแผนให้คนเมืองใช้จักรยานกันมากขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครที่มีการรณรงค์มาแล้วหลายโครงการในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ โครงการล่าสุดที่กรุงเทพมหานครร่วมกับหลายหน่วยงานจัดทำขึ้นก็คือ โครงการปันปั่นค่ะ ที่ให้บริการเช่ายืมจักรยานตามสถานีรถขนส่งสาธารณะ กว่า 2 เดือนของโครงการปันปั่นนะคะ มีสมาชิกเข้าร่วมกว่า 500 คนค่ะ ซึ่งคุณวันวิสาธินวัฒน์ได้ไปพูดคุยกับผู้ที่ขี่จักรยานนะคะ หลายคนก็ได้ให้มุมมองที่น่าสนใจในการทำให้กรุงเทพเป็นเมืองจักรยานค่ะ
นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะที่อนุชาติลิตโตเลือกจักรยานเป็นพาหนะเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสามย่านไปต่อรถไฟฟ้าสถานีสยามโดยใช้เส้นทางถนนอังรีดูนัง ท่ามกลางปริมาณรถยนต์หนาแน่นและรถยนต์ต้องเสียเวลาไปกับการรอสัญญาณไฟจราจรเป็นเวลานานแต่จักรยานสามารถพาเขามาถึงจุดหมายโดยใช้เวลาไม่ถึง10 นาที เช่นเดียวกับทวีวัฒน์กังวานรัตน์ที่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเลือกใช้จักรยานเป็นตัวช่วยในการเดินทางค่ะ
ก็อยากลองใช้ดูว่ามันเดินทางสะดวกดีไหมหรือว่าเพราะว่าปกติรถมันติดมากเลยอะฮะก็เลยอยากลองดูอะฮะ จริงๆก็ถ้าทำได้ก็ดีนะฮะก็คือมันก็เอาผมว่ามันเข้ากับเทรนด์สมัยนี้ด้วยก็คือเดินทางสะดวกอะไรเงี้ยเพราะ รถในท้องถนนมันเยอะมากเลยถ้ามีปัญหาถ้ามีจักรยานมาช่วยเรื่องนี้ได้ก็น่าจะดี น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับ
แม้ทางเท้าจะกว้างมากพอสำหรับจักรยานแต่เพราะมีคนจำนวนไม่น้อยใช้ทางเท้าทำให้ผู้ขี่จักรยานต้องขี่ไปบนถนนสายหลักร่วมไปกับรถยนต์กลายเป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมาประกอบกับทางเท้าไม่ได้มีการออกแบบทางลาดลงสำหรับจักรยาน นี่เป็นความพยายามหนึ่งของทางกรุงเทพมหานครที่จะจัดการให้เมืองหลวงของเราเป็นเมืองที่สามารถขี่จักรยานได้ด้วยโครงการเช่ายืมรถจักรยานค่ะโดยมีสถานีนำร่องแห่งหนึ่งก็คือที่จามจุรีสแควร์แห่งนี้เพื่อเชื่อมต่อกับระบบคมนาคมอื่นค่ะใกล้ที่สุดก็คือสถานีรถไฟใต้ดินสามย่านและอยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าเพียง1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เกือบ 2 เดือนของการดำเนินโครงการจักรยานสาธารณะปันปั่นทั้ง 3 สถานี จามจุรีสแควร์ สยาม และหน้าคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มียอดสมาชิกที่ลงทะเบียนใช้บริการกว่า 500 คน
อย่างแรกเลยก็คือต้องสร้าง ทางของจักรยานวิ่งก่อนนะครับ ก็ จะเป็นการเพิ่มกระแสอีกอย่างหนึ่งว่าแบบ ให้คนหันมาขี่จักรยานกันมากขึ้น แล้วก็โครงการนี้ก็ ดีครับ ก็คือเป็นการริเริ่มที่ดี
ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครมีทางจักรยานกว่า 200 เส้นทาง แต่ใช้งานได้จริงเพียงไม่กี่เส้นทางค่ะ อย่างทางจักรยานเลียบทางด่วนอาจณรงค์รามอินทรา ต่างจากทางจักรยานบนถนนสายหลักที่เชื่อมต่อจากวงเวียนใหญ่เขตธนบุรีไม่สามารถใช้งานได้จริง เพราะยังมีผู้ใช้รถบางส่วนจอดรถยนต์ทับเส้นทางจักรยาน และนักปั่นยังอาจต้องพบกับสิ่งกีดขวางอื่น ทั้งหาบเร่แผงลอย จักรยานยนต์ หรือแม้แต่กรวยจราจร เลขาธิการสมาพันธ์ผู้ใช้จักรยานของยุโรปหรือ ECF มองว่ากรุงเทพยังไม่สามารถเป็นเมืองจักรยานได้ในเวลาอันใกล้นี้ เพราะความไม่พร้อมทางกายภาพ เช่นทางจักรยาน ที่จอดรถจักรยาน จุดบริการรถจักรยานสาธารณะ และความนิยมในการใช้จักรยานในระบบขนส่งมวลชนยังไม่มากพอ ศาสตราจารย์ธงชัยพันธ์สวัสดิ์ประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทยบอกค่ะว่าคนกรุงเทพต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อการเดินทางโดยจักรยาน
แต่ก่อนบ้านเขาอยู่แถวจตุจักร
แต่จุดคิดและจุดหลักในการที่จะเปลี่ยนได้คือ ความคิดกับความเชื่อของคน เท่านั้นแหละครับ ทำไมถึงมีคนเยอะแยะเลยที่ขี่จักรยานข้ามเมืองในกรุงเทพได้ โดยเขาคิดว่ามันไม่ปลอดภัย ไม่ใช่สิมันไม่อันตราย มันยังขี่จักรยานได้คราวนี้มีคนเยอะเลยว่าแค่ขี่จักรยานไปปากซอยซื้อของก็อันตรายแล้ว ความเชื่อต่างกันความเข้าใจต่างกันความชำนาญในการใช้อุปกรณ์ต่างกัน ถ้าเชื่อสักอย่างหนึ่งนะครับออกไปทำแล้วเนี่ยมันทำได้เองแหละ
ความพยายามในการสร้างวัฒนธรรมจักรยานในเมืองที่ติดอันดับรถติดมากที่สุดแห่งหนึ่งอย่างกรุงเทพมหานครเริ่มเป็นรูปธรรมเมื่อวาระการจัดระบบและโครงสร้างเพื่อส่งเสริมการเดินและการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันผ่านมติที่ประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 5 ให้เป็นนโยบายสาธารณะและวาระแห่งชาติ ขณะที่โครงการจักรยานสาธารณะปันปั่นตั้งเป้าเพิ่มสถานีบริการจาก 3 แห่งในปัจจุบันเป็น 50 แห่งภายในเดือนกุมภาพันธ์ เพิ่มจักรยานไว้บริการจาก 100 คันเป็น 500 คัน คู่ขนานไปกับความพยายามจากหน่วยงานต่างๆในการสร้างทัศนคติแง่บวกต่อการเดินทางโดยพึ่งตนเองด้วยจักรยาน วันวิสาทินวัฒน์ Thai PBS รายงาน
ในปีที่ผ่านมามีสัตว์ป่าที่ถูกตรวจยึดจากการลักลอบนำเข้าและส่งออก หรือการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนำส่งสถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่ากว่า 15,000 ตัวนะคะ นั่นก็หมายถึงภาระของเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่จะต้องเลี้ยงดูสัตว์ของกลางเหล่านี้ไปอย่างน้อยก็คือ จนกว่าคดีจะสิ้นสุด หรือไม่ก็อาจจะต้องดูแลพวกมันไปตลอดชีวิตค่ะ คุณจตุรงค์แสงโชติกุลได้ไปลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เพื่อติดตามชีวิตสัตว์ป่าของกลาง และภาระของเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากความพยายามครอบครองสัตว์ป่าเพื่อหาผลประโยชน์
หลังอาหารเช้า ลูกเสือโคร่งอายุ 3 เดือนทั้ง 5 ตัว จะใช้เวลาทั้งหมดเพื่อเล่นและนอนหลับจนกว่าจะถึงอาหารมื้อบ่าย นี่คือกิจวัตร1วันของสัตว์ขนาดเล็ก ในสถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้างจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ พวกมันเป็นสัตว์ป่าของกลางกลุ่มล่าสุดที่ถูกตรวจยึดได้จากการดำเนินคดีนำเข้าส่งออกหรือครอบครองสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็ ซึ่งลำบากขนาด ที่มันบอกไม่ถูกนะเพราะว่าซื้อทุกอาทิตย์ เพราะว่าเราจะวิ่งไปซื้อที่เนี่ยใน ราชบุรีเนี่ยเป็นผล
ก็มาตอนแรกเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอมาก ก็ทางฝ่ายสุขภาพสัตว์ส่วนกลางเนี่ยเขาก็ได้ ตรวจสุขภาพเจาะเลือดแล้วก็ให้ยาตามสภาพร่างกายแล้วค่ะแล้วเขาก็ส่งมาที่นี่เพื่อรับเลี้ยงดูต่อไปค่ะ
แต่พวกมันมีเวลาเล่นข้างนอกอีกเพียงไม่กี่เดือน เพราะเมื่ออายุครบ1 ปี รูปร่างและกำลังที่มากขึ้นทำให้ควบคุมได้ยาก พวกมันจะได้ออกจากกรงเฉพาะช่วงที่อยู่ในศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์ป่าเท่านั้น หัวหน้าสถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้างยอมรับว่างบประมาณเลี้ยงดูสัตว์ป่าเหล่านี้สูงขึ้นทุกวัน เพราะจะมีสัตว์ของกลางถูกส่งมาอย่างต่อเนื่อง และแม้คดีจะสิ้นสุดแล้ว แต่การปล่อยสัตว์บางชนิดกลับคืนสู่ธรรมชาติก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน
โดยเฉพาะเสือเนี่ยถ้าผ่านการเลี้ยงดูด้วยคนเนี่ยทำให้เกิดการผูกพันกับคน เพราะฉะนั้นการให้อาหารเนี่ยก็ทำให้สัญชาตญาณเขาหายไปในบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าไปสู่ป่าเนี่ยทำให้เขามีความยากลำบากในการหาอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยด้วยความคุ้นเคยชินกับคนทำให้เขาเข้าไปหาคนเพื่อจะไปหาอาหาร ก็เกิดปัญหา ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนระหว่างคนกับสัตว์นะครับ คนก็กลัวเสือ เสือก็กลัวคน
นั่นหมายถึงลูกเสือเหล่านี้อาจอยู่ในสภาพเดียวกับเสือโคร่งรุ่นพี่อีกหลายตัวที่ถูกนำมาเลี้ยงที่นี่ อย่างภูมิเสือโคร่งอายุ 3 ปีที่ถูกยึดได้จากสนามบินสุวรรณภูมิตั้งแต่อายุไม่ถึง1 เดือน หรือไทยเสือตัวแรกที่ถูกส่งมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ 30 ปีก่อน ปัจจุบันสายตาเลือนราง ขาหลังเดินไม่สะดวก และใช้ชีวิตรอวันหมดอายุขัยเท่านั้น
ในอนาคตเนี่ยเราก็หวังว่าถ้ามีความเข้าใจนะครับ แล้วก็ เข้าใจอย่างถูกต้องนะครับ เราก็ควรจะช่วยกันอนุรักษ์และปล่อยให้เขาอยู่ในตามธรรมชาตินะครับ
จะเท้าแหย่นิ้วเข้าไป
ปัจจุบันมีสัตว์ป่าของกลางในสถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าแห่งนี้กว่า 60 ชนิด
เดินแบบไหนนะ
รวมกว่า 300 ตัว ขณะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ต้องดูแลสัตว์ป่าของกลางรวมกว่าหลายหมื่นตัว
นี่มันเหมือนมันรอว่าเราจะให้อาหารมันใช่ไหมฮะเนี่ย
และแบกรับค่าใช้จ่ายเพื่อเลี้ยงดูสัตว์ด้วยงบประมาณที่สูงขึ้นทุกวัน ซึ่งเป็นผลมาจากความพยายามครอบครองสัตว์ป่าเพื่อหาผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม
แต่
จตุรงค์แสงโทติกุล Thai Pbs รายงาน
การใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าและการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนทำได้นะคะ เพื่อโลกที่กำลังต้องการความช่วยเหลือค่ะ ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะคะ เป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆในขั้วโลกเหนือค่ะ เป็นภาพจากภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Chasing Ice ค่ะ
Let me call you back.
นี่คือภาพการละลายของน้ำแข็งทั่วโลกในทวีปอาร์กติกค่ะ จากภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Chasing Ice เป็นเหตุการณ์จริงที่ยืนยันชัดเจนนะคะว่าโลกของเราร้อนขึ้นมากถึงขั้นที่
Retreated 8 miles from 1900 to 2000.
ทำให้ภูเขาน้ำแข็งทั้งลูกที่เคยตั้งตระหง่านผ่านกาลเวลามายาวนาน
From 2000
ค่ะ
2010, it retreated 9 miles.
ค่อยๆหลอมละลายหาย ไปทั้งลูกใน
So in 2 years, it retreated more than it had in the previous 100.
ช่วงเวลาหลายปี ที่ผ่านมา ภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้ถูกบันทึกไว้โดยช่างภาพสารคดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ชื่อเจมส์บาร์ล็อกค่ะ เขาใช้เวลารวบรวมภาพเหตุการณ์ทั้งหมดยาวนานถึง 7 ปีนะคะ โดยใช้กล้องมากถึง 36 ตัว บันทึกภาพแบบ Time Lapse ค่ะ คือการถ่ายภาพแบบช้าๆ บันทึกทุกๆ ครึ่งชั่วโมงในช่วงเวลากลางวันค่ะ กว่าจะได้ภาพมาก็ต้องเสี่ยงภัยเดินทางไปใน
It's been shooting the entire time.
16 ประเทศทั่วโลกนะคะ
The harshest conditions on the planet.
It's not the nicest environment for technology.
ความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การดูแล้วได้ความรู้นะคะ แต่ผู้สร้างยังต้องการสร้างความตระหนักในปัญหาความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศค่ะ โดยมีการสร้างเว็บไซต์ chasingice.com ด้วยนะคะ เพื่อย้ำเตือนว่าเมื่อโลกของเราร้อนขึ้น ทุกชีวิตรวมทั้งตัวเราก็ย่อมได้รับผลกระทบจากการกระทำของพวกเรานั่นเองค่ะแต่พวกเราทุกคนช่วยโลกได้ค่ะ ด้วยการใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ ลมหรือความร้อนใต้พิภพ เพื่อทดแทนการเผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ หรือแม้แต่การปรับพฤติกรรมการซื้อและใช้สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายวิธีค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ chasingice.com ค่ะ ทั้งหมดนี้คือทางเลือกในการใช้ชีวิตเพื่อช่วยให้โลกของเราเปลี่ยนแปลงช้าลงนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราปรับตัวตามได้ทันด้วย พบกันได้ใหม่ใน Green Plus ค่ะ ทุกวันอาทิตย์ในเวลา 17:05 น.นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ